กราบเรียนท่านประธาน ผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก ก่อนอื่นต้องขอเรียนท่านครับว่า สิ่งที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายมาทั้งหมดส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อคำถามเกี่ยวกับเรื่อง การกำหนดชื่อหน่วยงานว่าสมควรให้หน่วยงานใด เป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ที่อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายฉบับนี้ ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 5 หรือไม่ ประเด็นที่2คือ การจัดเรียงลำดับหน่วยงานทำไมกรรมาธิการจึงมีการแก้ไข ก็ขออนุญาต เรียนท่านครับว่าการจัดเรียงลำดับหน่วยงานนั้นเนี่ย ไม่ได้ถือว่าหน่วยงานไหนสำคัญกว่าหน่วยงานไหนนะครับ หลักก็คือ เป็นรูปแบบการเขียนกฎหมายเดี๋ยวฝ่ายกฤษฎีกาจำเป็นคนมาชี้แจงให้พวกเราได้มีความเข้าใจนะครับว่า มีกฎหมายที่ว่าด้วยเรื่องการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม และกฎหมายฉบับนั้นเนี่ยวางเกณฑ์ในการจัดเรียงลำดับหน่วยงานไว้นะครับเบื้องต้นก็เรียนเท่านี้ เดี๋ยวกฤษฎีกาจะมาลงรายละเอียดเรียนให้ท่านทราบ ขอไปประเด็นที่2ว่าแล้วเอาหน่วย มีหลักเกณฑ์อะไรในการกำหนดว่าหน่วยงานไหนควรเป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ก่อนอื่นต้องเรียน ท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกว่า เมื่อเราก้าวเข้าสู่ ยุคของการปฏิรูปประเทศ โดยเฉพาะการจัดทำกฎหมายฉบับนี้นั้นเนี่ย เมื่อพูดถึงกระบวนการยุติธรรม เรียนครับว่าเราต้องลืม ความรู้และความจำเดิมๆไม่เช่นนั้นมันก็ไม่ใช่ปฏิรูปประเทศ ถ้าเรายังคงยึดติดว่ากระบวนการยุติธรรมหมายถึงศาลอัยการตำรวจอยู่3หน่วยงานแค่นี้นะครับ กฎหมายฉบับนี้ก็จะ ไม่ใช่กฎหมายที่จะเข้าไปคุ้มครองสิทธิของพี่น้องประชาชน ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมโดยไม่ล่าช้า เพราะแท้ที่จริงแล้วอย่างที่ท่านสมาชิกหลายท่านอภิปราย สิ่งที่ไปกระทบสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าทางแพ่งทางอาญาหรือทางปกครอง มีมากกว่า3หน่วยงานหลักคือศาลอัยการตำรวจ เมื่อสักครู่เพื่อนสมาชิกก็พูด เดี๋ยวมีฝ่ายปกครองไปจับ เดี๋ยวมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับ นิติวิทยาศาสตร์ ที่จะต้องเป็นหลักฐานสำคัญในการที่จะไปพิจารณาในเรื่องของ การตัดสินของกระบวนการยุติธรรม ทั้งหมดถ้าล่าช้า คำตอบสุดท้ายก็ไม่ออกก็นำไปสู่การล่าช้าอยู่ดี เพราะฉะนั้นผมจึงต้องขออนุญาตเรียนว่า พอเราพูดถึง หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายฉบับนี้ ที่ต้องการให้องคาพยพหลักทั้งหมด ให้หลักประกันกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการกำหนดกรอบเวลาการทำงานของตัวเอง ให้แล้วเสร็จอย่างชัดเจนต่อพี่น้องประชาชน ท่านต้อง ดูนิยามคำว่าการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมเสียก่อน ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้เราผ่านมาแล้วครับในมาตรา 3 เราตกลงกันไว้ในมาตรา 3 ว่าคำว่าการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม หมายถึงการดำเนินงานในทางแพ่งทางอาญาทางปกครอง และรวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วย พอตรงนั้นคือหลักคิด จึงเป็นที่มาว่า เราจึงไปดูว่ามีหน่วยงานไหน ที่ขณะนี้ทำงานและกระทบสิทธิทางแพ่งทางอาญาทางปกครอง ส่วนศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย เป็นศาลที่มีภารกิจโดยเฉพาะตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว นะครับ เท่าที่ร่างที่ครม.เสนอมานั้นเนี่ยเดิมท่านก็เสนอมานะครับมีมหาดไทยมียุติธรรมมีกรมพระธรรมนูญ มีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีปปงมีปปท มีปปชมีศาลมีองค์กรอัยการแล้วปิดท้ายด้วยอนุ10เว้นว่างไว้ เผื่อที่จะเกิดขึ้นหน่วยงานใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต อย่างเช่นผมยกตัวอย่างครับ เมื่อวานเราเพิ่งผ่านการพิจารณาพระราชบัญญัติฉบับหนึ่งคือปรับเป็นพินัย เพื่อนสมาชิกคงจำได้นะครับปรับเป็นพินัยเนี่ยไม่ใช่จำกัดเฉพาะศาลตำรวจอัยการที่จะเป็นคนไปดำเนินคดีที่มีโทษปรับเป็นพินัย100 กว่าฉบับเมื่อวานนี้ที่เราผ่านไป ใน100 กว่าฉบับตรงนั้นเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่อยู่ในหน่วยงานต่างๆที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายฉบับนั้นๆมีอำนาจในการเปรียบเทียบปรับ ท่านเห็นไหมครับ หน่วยงานเหล่านั้นเนี่ย ก็จะถูกดึงเข้ามาเป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายฉบับนี้ ที่จะต้องไปกำหนดกรอบเวลาการทำงานของตัวเองให้ชัดเจน เพื่อเป็นหลักประกันความไม่ล่าช้าให้กับพี่น้องประชาชน แม้ว่าคดีที่ พี่น้องประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเข้าไปถูกกล่าวหาจะมีแค่โทษปรับทางพินัย แล้วอาจจะไม่ต้องไปถึงโรงพักไม่ต้องไปถึงอัยการไม่ต้องไปถึงไปศาล ถ้าสามารถยอมรับการเปรียบเทียบปรับของหน่วยงานเบื้องต้นได้ หน่วยงานพวกนั้นก็จะถูกดึงเข้ามาเป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมผ่านมาตรา 5 อนุ 10 ต่อไปในอนาคต ทีนี้ผมเรียนท่านครับว่า เหตุที่มาที่ไปของการที่มีการแก้ไขมาตรา 5 นั้นเนี่ย แท้ที่จริงแล้วมีอยู่แค่2กรณีเท่านั้นเองกรณีที่1คือการเพิ่ม วงเล็บ 6/1 คณะกรรมการการเลือกตั้ง ตรงนี้ก็เป็นการเก็บข้อมูลมาจากข้ออภิปรายของพวกเรากันเองในวาระหนึ่งครับ ที่หลายท่านอภิปรายให้ความคิดเห็นไว้ในวาระหนึ่งว่า ทำไมไม่มีคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งที่มีบทบาทอย่างมากต่อการให้คุณให้โทษ ต่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง แล้วการให้คุณให้โทษนั้นเนี่ยยังไม่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่า จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบ เพื่อนำไปสู่การประกาศผลการเลือกตั้งให้ได้รวดเร็วภายในกรอบเวลาเท่าไหร่ กรรมการก็เอาข้อมูลตรงนั้นมาประกอบการพิจารณาแล้วที่สุดก็เห็นด้วย นะครับว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ควรจะต้อง อยู่ภายใต้บังคับของกฎหมายฉบับนี้ ในการให้หลักประกันว่าเมื่อมีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้ง มีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับประเด็นปัญหาต่างๆภายใต้กฎหมายเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นก็ดีระดับประเทศก็ดี จะต้องทำงานให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่ตัวเองเป็นผู้ประกาศกำหนดเพื่อเป็นหลักประกัน จึงเป็นที่มาของการเพิ่มวงเล็บ 6/1 ขึ้น ส่วนอีกกรณีหนึ่งคือกรณีของ กรมพระธรรมนูญ ซึ่งเดิมอยู่ในวงเล็บ 3 ก็ได้รับคำชี้แจงจาก ผู้แทนกรรมาธิการ ที่มาในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีครับว่า แท้ที่จริงแล้วกรมพระธรรมนูญซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในสังกัดของกระทรวงกลาโหมนั้นเนี่ย ไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวครับ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม ในกรณีที่ มีข้อกล่าวหาว่า ทหารไป เป็นผู้กระทำความผิดหรือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิด ยังมีหน่วยงานอื่นอีกเช่น กรมสารวัตรทหาร ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง และอาจจะถูก มอบหมายให้เป็นผู้ไปทำหน้าที่เป็นผู้สอบสวน ร่วมกับพนักงานสอบสวนด้วย ทีนี้กรมสารวัตรทหารก็เป็นอีกกรมหนึ่งอีกหน่วยงานหนึ่งในสังกัดกระทรวงกลาโหม ตรงนี้จึงเป็นที่มาที่คณะกรรมาธิการเห็นว่า เมื่อเป็นเช่นนี้ มีหน่วยงานมากกว่าหนึ่งหน่วยงานในกระทรวงกลาโหม ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมในกรณีที่ทหารถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด เราจึงเห็นควรว่าถ้างั้นเพื่อให้ได้ภาพใหญ่ ในฐานะที่ กระทรวงจะต้องกำกับดูแลการทำงานของกรมที่สังกัดในกระทรวงตัวเอง จึงเห็นควรแก้ไขจากกรมพระธรรมนูญเป็นกระทรวงกลาโหมเพื่อให้ครอบคลุม หน่วยงานต่างๆในสังกัดของกระทรวงกลาโหมที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของการจัดเรียงลำดับหน่วยงานซึ่งเดี๋ยวท่านผู้แทนจากกฤษฎีกาจะมาเป็นผู้ชี้แจงเพิ่มเติมนะครับว่ามีหลักเกณฑ์จากกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างไร แต่ว่า ขณะนี้ก็ขออนุญาตเรียนว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครมากกว่าใคร นะครับ มีเกณฑ์ตามกฎหมายฉบับอื่นที่เขาวางหลัก ในเรื่องของการจัดเรียงลำดับหน่วยงานไว้แล้ว อีกประเด็นหนึ่งที่จะขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกก็คือกรณีที่มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่ง ท่านได้อภิปรายโดยอ้างอิงรัฐธรรมนูญมาตรา 258 งองู ซึ่งเป็นเรื่องการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม และท่านก็อภิปรายไปถึง บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ ในมาตรา 258 งองูอนุ 1นะครับว่าได้กำหนดหลักเกณฑ์ให้ทำไว้3เรื่อง สิ่งที่ท่านพูดในส่วนนี้นะถูกต้องครับ ในรัฐธรรมนูญกำหนดให้มี3เรื่อง ที่จะต้องนำไปสู่การปฏิรูปประเทศ ในด้านกระบวนการยุติธรรมในวงเล็บ1คือ ให้มีการกำหนดระยะเวลาการดำเนินงานทุกขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม ที่ชัดเจน เรื่องนี้ก็คือกฎหมายที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในขณะนี้แล้วครับ เรื่องที่สองก็คือ ให้มีกลไกช่วยเหลือประชาชนผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้ และเรื่องที่สามก็คือสร้างกลไกเพื่อให้มีการบังคับการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและความไม่เป็นธรรมในสังคม3เรื่องครับท่านประธานครับ แต่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่เสนอต่อสภาและสภารับหลักการแล้วเป็นหนึ่งใน3เรื่อง ไม่ใช่ทั้ง3เรื่องครับ เหมือนสิ่งที่ท่านอภิปรายนั้นเนี่ย ผมเรียนท่านครับว่าเข้าใจเจตนาดีของท่าน แต่ว่าท่านจะเอา3เรื่องมาผูกรวมอยู่ในกฎหมายฉบับนี้แล้ว ท่านอภิปรายว่ากรรมาธิการทำงานบกพร่อง ทำไมกฎหมายฉบับนี้ไม่พูดถึงอีก2เรื่องที่พูดอยู่ในรัฐธรรมนูญ ก็เรียนท่านครับว่า หลักการของกฎหมายฉบับนี้เนี่ย เป็นหลักการของกฎหมายที่เสนอมาเพียงหนึ่งเรื่องก่อน คือให้มีกฎหมายว่าด้วยการ กำหนดเวลาการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม นะครับ ส่วนเรื่องของกลไกการช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมาย เมื่อไหร่จะมาหรือเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้ว ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา กฎหมายว่าด้วยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด อันนั้นเป็นเรื่องของรัฐบาลในฐานะผู้รับผิดชอบในการบริหารประเทศ ที่จะต้องเป็นคนเสนอกฎหมายเข้ามาถ้าเห็นว่า กฎหมายที่มีอยู่ยัง ไม่เพียงพอต่อการ ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมใน2เรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นเท่านี้ส่วนรายละเอียดผมก็ไม่อาจจะสามารถตอบได้แต่เพียงแต่ยืนยันท่านครับว่า กฎหมายฉบับนี้เป็นเพียงหนึ่งใน3เรื่อง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 258 งองูวงเล็บ1นะครับ ประเด็นต่อไปที่จะขออนุญาตเรียนชี้แจงก็คือเรื่องของ โทษของการฝ่าฝืนที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายถามไว้นะครับ ก็เรียนท่านครับว่า ในกฎหมายฉบับนี้ถ้าเราอ่านดูแล้วไม่มีหมวดที่ว่าด้วยโทษหรืออัตราโทษเลยแต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมไม่ดำเนินการ ตามกรอบเวลา ที่จะต้องกำหนดตามกฎหมายฉบับนี้ ไม่ดำเนินการในเรื่องต่างๆที่กำหนดไว้ในกฎหมายฉบับนี้นั้นเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าไม่มีบทลงโทษเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงาน ต่างๆดังกล่าวที่ทำหน้าที่บกพร่องนะครับมีเขียนอยู่ใน มาตรา 6นะครับเรื่องของขออภัยครับมาตรา 7ครับเรื่องของการที่ผู้ปฏิบัติงานจะต้องรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบทุกครั้ง ถึงการปฏิบัติงานไม่แล้วเสร็จตามกรอบเวลา และถ้าในกรณีที่ การปฏิบัติงานล่าช้านั้นเนี่ยผู้บังคับบัญชาพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีเหตุอันสมควร ให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาดำเนินการลงโทษทางวินัยต่อไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารงานทางปกครองของ ภายในแต่ละหน่วยงาน แต่จะเรียนณที่นี้ให้ท่านสมาชิกได้มีความ สบายใจครับว่า ไม่ใช่ไม่มีบทลงโทษเลยนะครับยังคงมีบทลงโทษอยู่แต่เป็นการลงโทษในทางวินัยหรือในทางปกครองของระบบราชการ ประการสุดท้ายที่จะขออนุญาต กลับเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก มีหลายท่านที่พูดถึง อีกหลายหน่วยงานว่าทำไมถึงไม่เอามาบัญญัติอยู่ในมาตรา 5 ให้เป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ก็เรียนครับท่านครับว่า คงมีอีกหลากหลายหน่วยงานที่ยังคงเป็นข้อถกเถียง ระหว่างความเห็นที่ว่าเป็นหน่วยงานที่ควรจะต้องเพิ่มเติมเข้ามาหรือไม่ควรเพิ่มเติมเข้ามาซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่า หน่วยงานที่ยังไม่คงปรากฏอยู่ในชื่อหน่วยงานในมาตรา 5 นั้นเนี่ย จะหลุดรอดจากการบังคับใช้ของกฎหมายฉบับนี้นะครับก็เรียนครับว่า ด้วยเหตุผลนี้เองมาตรา 5 อนุ 10 จึงได้เขียนเป็นปลายเปิดไว้ว่า สามารถเพิ่มเติมหน่วยงาน เข้ามาในภายหลังได้นะครับถ้า พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นหน่วยงานที่อยู่ภายใต้นิยามของมาตรา 3 ชัดเจนหรืออนาคตมีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายอย่างเช่นพรบปรับเป็นพินัยนะครับเราก็สามารถเพิ่มเติม ชื่อหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นเข้ามาได้ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยบางหน่วยงาน ที่ท่านสมาชิกได้อภิปรายแล้วยกตัวอย่างประกอบ ผมเรียนครับว่ากรรมาธิการก็ผ่านการพิจารณามาแล้ว บางหน่วยงานที่ท่าน อภิปรายมาก็จะเป็นหน่วยงานในเรื่องของการ ปฏิบัติหน้าที่ปกติ เป็นหน่วยอนุญาต ในการที่พี่น้องประชาชนไปติดต่อขออนุญาตเรื่องต่างๆหน่วยงานพวกนี้นะมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วครับ ท่านประธานครับ ออกมาตั้งแต่ปี 2558 ด้วยซ้ำไป คือกฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของหน่วยราชการ ซึ่ง ออกมา ตั้งแต่ปี 2558 จนกระทั่ง พวกเราบางท่านอาจจะหลงลืมไปแล้วว่า ความจริงมีกฎหมายควบคุม กำหนดเวลาของหน่วยอนุญาตพวกนี้ไว้แล้ว ถึงขั้นบังคับให้ทุกหน่วยอนุญาต ไม่ว่าอย่างเช่นที่ท่านสมาชิกกรุณายกตัวอย่างอย.อย่างนี้เป็นต้น กฎหมายฉบับปี 58 นั้นกำหนดให้ต้องมีเครื่องมือนะ ต้องขออภัยต้องมีคู่มือ จัดทำคู่มือแจ้งให้ประชาชนทราบว่าการติดต่อของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนั้นเนี่ยกรอบระยะเวลาแล้วเสร็จมีกรอบระยะเวลาเท่าไหร่ อันนี้ก็เรียนเป็นข้อมูลแล้วก็ฝากผ่านไปยังหน่วยกำกับดูแลด้วยว่า ท่านควรไปประเมินการบังคับใช้ของกฎหมายฉบับนี้ นะครับซึ่งออกมาตั้งแต่ปี 2558 แล้วว่า แต่ละหน่วยงานได้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนั้น มากน้อยแค่ไหน ก็ขออนุญาตทั้งหมดเป็นคำชี้แจงและขออนุญาตท่านประธาน ขอให้ท่านผู้แทนกฤษฎีกาได้ชี้แจงเพิ่มเติมครับ